เมืองกวัก พัฒนารวมกันสรร
โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนวัดเหมืองกวัก จังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 ความเป็นมาของโครงการ โรงเรียนวัดเหมืองกวัก เป็นโรงเรียนนำร่องการปฏิรูปการเรียนการสอนของสกส.โดยมีข้อวิจัยนำร่องคือการสอนแบบบูรณาการ โดยการใช้เกษตรเพื่อชีวิต และได้จัดทำมาอย่างต่อเนื่อง และบรรจุเป็นหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมเกษตรเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการปลูกผัก การเลี้ยงไก่ไข่บนบ่อปลา และการปลูกพืชผักสมุนไพร ปลูกฝังวิถีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. โรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการการเกษตรเพื่อชีวิต 2. นักเรียนได้เรียนรู้การเกษตรเพื่อชีวิตโดยการลงมือปฏิบัติจริง 3. นักเรียนมีผลผลิตทางการเกษตรเพื่อการบริโภคและการจำหน่าย 4. นักเรียนได้เรียนรู้การบริหารจัดการระบบสหกรณ์การเกษตรเบื้องต้น ในการจำหน่ายสินค้าการเกษตร การดำเนินกิจกรรม 1. ประชุมชี้แจงโครงการ 2. จัดซื้อจัดหาวัสดุการเกษตร พันธุ์ไก่ พันธุ์ปลา และเมล็ดพันธุ์ผัก 3. จัดกระบวนการสอนการเรียนรู้แบบบูรณาการ ตลอดปีการศึกษาโดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมเกษตรเพื่อชีวิต กิจกรรมเลี้ยงปลา กิจกรรมบริหารจัดการขยะ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่บนบ่อปลา กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมอาหารกลางวัน 4. จัดเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อการบริโภคและการจำหน่าย 5. จัดกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของนักเรียนและชุมชน 6. ประเมินโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการ นักเรียนโรงเรียนวัดเหมืองกวักจำนวน 65 คน คณะครูโรงเรียนวัดเหมืองกวักจำนวน 5 คน
โรงเรียนวัดเมืองกวัก พัฒนารวมกันสรรสร้างสืบทำนำทางปลูกสร้างคนดี จิตสำนึกมีเชิดชูครูเรา สีน้ำเงินขาวแพรวพราวอันสดสี เก่งเรียนเพียรสร้างความดี โรงเรียนวัดเมืองกวัก พัฒนารวมกันสรรสร้างสืบทำนำทางปลูกสร้างคนดี จิตสำนึกมีเชิดชูครูเรา
เมื่อสิ้นสุดปีการศึกษา โรงเรียนวัดเหมืองกวัก ได้จัดงานตลาดนัดวิชาการเป็นประจำทุกปี ได้จัดจำหน่ายสินค้าผลผลิตทางการเกษตรของนักเรียนอาทิเช่น ผัก ไข่ไก่ และผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านผู้ร่วมโครงการโรงเรียนวัดเหมืองกวัก
โรงเรียนวัดเมืองกวัก พัฒนารวมกันสรรสร้างสืบทำนำทางปลูกสร้าง
ผลการดำเนินการจัดกิจกรรม 1. นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง 2. นักเรียนมีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการเกษตรเพื่อชีวิต 3. นักเรียนได้เรียนรู้ในการแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นด้วยตนเอง 4. นักเรียนมีผลผลิตทางการเกษตรเพื่อการบริโภคและการจำหน่าย 5. นักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนวัดเหมืองกวัก ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนบ้านเหมืองกวักทุกท่าน ในการจัดงานตลาดนัดวิชาการเป็นประจำทุกปี
เรียนวัดเมืองกวัก พัฒนารวมกันสรรสร้างสืบทำนำทางปลูกสร้างคนดี จิตสำนึกมีเชิดชูครูเรา สีน้ำเงินขาวแพรวพราวอันสดสี เก่งเรียนเพียรสร้างความดี ร่วมสามัคคี มีความสุข การศึกษาคือการพัฒนา คุณภาพชีวิตตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยองค์ราชาโรงเรียนเมืองกวักนั่นนาปลูกปัญญาสามัคคี สีน้ำเงินขาวแพรวพราวอันสดสี เก่งเรียนเพียรสร้างความดี ร่วมสามั คี มีความสุข การศึกษาคือการพัฒนา คุณภาพชีวิตตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยองค์ราชา โรงเรียนเมืองกวักนั่นนาปลูกปัญญาสามัคคี สีน้ำเงินขาวแพรวพราวอันสดสี เก่งเรียนเพียรสร้างความดี ร่วมสามัคคี มีความสุข เรียนวัดเมืองกวัก
ธนาคารโรงเรียนวัดเหมืองกวัก แรกเริ่ม โรงเรียนวัดเหมืองกวัก มีโครงการออมทรัพย์ เพื่อสนองนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักประหยัดอดออม หนึ่งในภารกิจน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิรูปเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตกับเยาวชน โดยได้รับสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ สาขานิคม โดยให้คำแนะนำในการจัดตั้ง ให้นักเรียนรู้จักการบริหารระบบธนาคาร และมีระเบียบวินัยในการออม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีการออมทรัพย์อย่างสม่ำเสมอ 2. เพื่อฝึกฝนให้นักเรียนรู้จักบริหารและบริการที่ถูกต้อง 3. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น 4. เพื่อส่งเสริมลักษณะนิสัยด้านความรับผิดชอบให้กับนักเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม
โรงเรียนวัดเมืองกวัก พัฒนารวมกันสรรสร้างสืบทำนำทางปลูกสร้างคนดี จิตสำนึกมีเชิดชูครูเรา สีน้ำเงินขาวแพรวพราวอันสดสี เก่งเรียนเพียรสร้างความดี ร่วมสามัคคี มีความสุข การศึกษาคือการพัฒนา คุณภาพชีวิตตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยองค์ราชา โรงเรียนเมืองกวักนั่นนาปลูกปัญญาสามัคคี สีน้ เงินขาว แพรวพราวอันสดสี เก่งเรียนเพียร